อยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อยากให้ลูกได้เติบโตแข็งแรง อยากเริ่มต้นเป็นแม่ที่มีอยู่จริง ในยุคที่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับนมแม่มีมากมายจนไม่แน่ใจว่าต้องเริ่มที่ตรงไหน โค้ชนมแม่และ Ardo Thailand ชวนคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ตั้งแต่ไตรมาสที่สองเป็นต้นไป มาฟังเรื่องราวของนมแม่ เพื่อเตรียมตัวเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างมีความสุข ในแบบฉบับที่คุณแม่เลือกค่ะ
นมแม่ หนึ่งสามสอง ปั๊มมือเหมาะกับใคร ก็เป็นคำถามที่คุณแม่ถามมาค่อนข้างเยอะนะคะ ปั๊มมือ ปั๊มไฟฟ้า เครื่องปั๊มนมแบบไหนที่เหมาะสมกับคุณแม่มากที่สุด นมน้อย นมเยอะ ใครใช้ได้บ้างตัวปั๊มมือตรงนี้ ก็วันนี้ก็ไม้มาถามพี่เก๋เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋
สวัสดีค่ะกล้วยไม้ จริงๆแล้วเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแบบ อี พี ต้นๆเนาะเรื่องแบบเรื่องเรื่องเค่รื่องปั๊มนมปั๊มนมที่รักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแต่ว่าเราไม่ได้คุยเรื่องของปั๊มมือแบบเหมือนกับว่าลึกๆมากทีนี้เอ่อ
ใช
อี พี นี้เนี่ยบังเอิญพี่ไปเจอใช่ไหมที่เราไปเจอกันในกลุ่มของเรื่องคุณแม่ๆเนี่ยเนาะก็มีคุณแม่ก็ถามมาว่าเอ่อปั๊มมือเนี่ยจริงๆเหมาะกับใครเหมาะกับคนนมเยอะหรือว่าคนนมน้อยนะ
อืม
พี่คิดว่าไอ้จุดที่ว่าปั๊มมือเหมาะกับใครเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นในเรื่องของนมเยอะหรือนมน้อยนะคะมันอยู่ที่การใช้งานมากกว่านะคะว่าเราอะต้องการใช้งานหมายถึงว่าเราต้องการเครื่องปั๊มนมอะไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยจากจากโพสต์นั้นน่ะก็มีคนมาถามว่าเขานมเยอะนะแต่ว่าเขาเคยปั๊มไฟฟ้าแล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าเหมือนกับว่าปั๊มได้น้อยแต่พอมาเปลี่ยนเป็นปั๊มมืออะกลายเป็นแบบเหมือนปั๊มได้เยอะกว่าทีนี้คนที่มาอ่านน่ะพี่ก็แบบไม่อยากให้เข้าใจผิดว่าเอ้ยสุดท้ายปั๊มไฟฟ้าไอ้ปั๊มมืออ่ะมันมันปั๊มมันดีกว่าแล้วก็ปั๊มได้เยอะกว่าปั๊มปั๊มไฟฟ้าจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าไอ้คำตอบคำตอบพวกนี้บางทีมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวมันเหมือนกับว่าเราใช้เครื่องปั๊มนมรุ่นนี้แล้วก็ใช้อีกรุ่นหนึ่งใช้ไม่ได้นะคะแล้วเขาก็บอกรุ่นนี้สิดีปั๊มได้เยอะในขณะที่คุณแม่เวลาที่มาอ่านน่ะก็เออเขาก็เคยใช้รุ่นนี้ไม่ดีมาก่อนเฮ้ยพอมาเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้เขาก็อาจจะใช้ไม่ดีเหมือนกับคนที่คนที่มารีวิวก็ได้เพราะว่าปัญหาของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันนะคะพี่ไม่อยากให้คุณแม่หลงทางไปกับเรื่องพวกนี้นะคะทีนี้กลับมาในเรื่องของประเด็นของปั๊มมือเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าการทำงานมันต่างกันปั๊มไฟฟ้าเนี่ยมันทำอัตโนมัตินะคะแล้วก็สามารถทำให้คุณแม่เนี่ยปั๊มพร้อมกันสองข้างได้ส่วนปั๊มมือเนี่ยมันใช้แรงมือเรานะคะข้อดีของปั๊มมือก็คือว่ามันสามารถ
ค่ะ อืม
control แรงได้ control ความเร็วได้ ในขณะที่ปั๊มไฟฟ้าเนี่ยมันเซตมาตาม ตาม อ่า อะไรนะ โปรแกรมของเครื่องนะคะ ทีนี้ตอบคำถามคุณแม่ที่ว่าแบบพอปั๊มมือแล้วปั๊มได้เยอะกว่าเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากการที่คุณแม่กระตุ้นกลไกการหลั่งน้ำนมได้ มันเหมือนกับว่า เหมือนกับเวลาที่เราสอนให้คุณแม่ปั่นจี๊ดถูกไหมคะ ใช้มือทำให้เรารู้สึกหวิวๆนะคะ รู้สึกฟินอย่างเงี้ย แล้วก็นมมันก็จะพุ่งออกมาเอง เวลาที่เราทำใช้ปั๊มมืออย่างเงี้ย คุณแม่ก็จะกดแรงกดเบาแค่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะกดตามความรู้สึกที่เราชอบ เวลาที่เราชอบแล้วเรา control ได้อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้นมอ่ะเหมือนกับไหลได้นะคะ แต่คุณแม่บางคนเนี่ยอาจจะแบบเหมือนกับว่าถ้าไปอยู่ในช่วงที่เราเพิ่งจะคลอดหรือว่าเราแบบป้อนนมผงมากำลังจะกู้น้ำนมอ่ะ คุณแม่โยกโยกอย่างเงี้ย บางทีนมมันก็ไม่ได้ไหลเยอะ มันก็จะแบบเหมือนกับหยดหยด เพราะในในเต้านมเราไม่มีไม่มีนมเยอะถูกไหมคะ เวลาที่จี๊ด เวลาที่จี๊ดที่มันเกิดขึ้นน่ะ นมที่ไหลมันก็จะออกมาแค่ปริมาณน้อยๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาแบบสักระยะหนึ่งในการที่จะแบบเหมือนทำสม่ำเสมอ บอกร่างกายเพื่อที่จะให้เราแบบเหมือนกับร่างกายรับรู้ว่าจะต้องผลิตน้ำนมมากขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าคุณแม่แบบเหมือนกับว่าคุณแม่คนที่แบบเหมือนมีนมในเต้าอยู่แล้ว แล้วก็เครื่องปั๊มนมที่ไฟฟ้าที่อาจจะใช้อาจจะทำให้เราเจ็บนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ได้มาตรฐานนะ ไม่เหมาะกับเราอย่างนี้ออก พอมาใช้ปั๊มมือเราก็ control ได้ถูกไหมคะ มันก็จะออกก็จะไหลดี คุณแม่ก็จะต้องปั๊มข้างซ้ายแล้วก็ปั๊มข้างขวา ทีนี้ก็จะย้อนกลับมานะว่าคุณแม่มีนมเยอะเพียงพอไหม ถ้าคุณแม่มีนมเยอะปั๊มครั้งหนึ่งได้แบบเหมือนกับว่าห้าอย่างเงี้ย รอบหนึ่งคุณแม่อาจจะปั๊มข้างเดียวก็ได้ ปั๊มข้างซ้ายทีหนึ่ง แล้วก็รอบหน้าก็ไปปั๊มข้างขวา คุณแม่ทำแบบนี้ ถ้าปั๊มล้วนนะก็จะมีนมพอสำหรับลูก แต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่แบบเหมือนต้องทำงานไปด้วย การที่เราแบบเหมือนมานั่งปั๊มมืออย่างเงี้ย คือปั๊มมือยังไงพี่คิดว่าให้เร็วๆนะก็ต้องมีประมาณสักสิบห้านาที ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราต้องมานั่งโยกข้างซ้ายแล้วก็โยกข้างขวา เพื่อจะให้ได้นมปริมาณพอสำหรับลูกหนึ่งมื้อเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ก็ไม่ได้สะดวกนักนะคะ อยากให้ ให้มองประเด็นนี้มากกว่า แต่ว่า แต่ถ้าคุณแม่ที่เหมือนกับว่า ซื้อปั๊มไฟฟ้ามาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามัน มันปั๊มไม่ได้ มันไม่โอเคนะคะ อยากจะลองปั๊มมือ อันนี้พี่เห็นด้วยเนาะ เอาปั๊มมือมาลอง ถ้าปรากฏว่าเราลองปั๊มมือแล้วก็ เอ่อ นมไหลดีนะคะ นมในเต้ามีเยอะเนาะ แล้วก็ถ้าคุณแม่จะใช้ปั๊มไฟฟ้าจริงๆคราวนี้ คือด้วยความสะดวกกว่า เราก็ไปหาปั๊มไฟฟ้าดีๆ แล้วก็ไปลองในลักษณะเดียวกันได้ แทนที่จะแบบเหมือนว่ากระโดดไปซื้อปั๊มไฟฟ้ายี่ห้ออื่นเลย โดยที่เราแบบเหมือนกับก็ไม่รู้ว่าจะเหมาะกับเราหรือเปล่าค่ะ
อืมงั้นการใช้ปั๊มมือเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเจอก็ได้ว่าจุดไหนที่เราโอเคกับปั๊มอย่างนี้ถูกไหมพี่เก๋
ค่ะ ค่ะ อาจจะทำให้ ไม่ใช่อาจจะ คือบางทีเนี่ยทำให้เราแบบรู้จักจี๊ดของเราเองเนี่ยว่าแบบเฮ้ย เราทำแบบเนี้ยมันจะจี๊ด
อืม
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 คุณแม่อาจจะลองแบบนี้ก็ได้นะ หมายถึงว่าอีกข้างปั๊มไฟฟ้าก็ใช้ไป อีกข้างปั๊มมืออะเราก็ปั๊มมือ ปั๊มมือจนแบบเหมือนกับว่าข้างปั๊มมืออะช่วยให้เราจี๊ด
อือหื ม
พอน้ำนมเริ่มไหลปุ๊บอย่างเงี้ยก็ค่อยเปลี่ยนเป็นแบบปั๊มไฟฟ้าที่เรามีอยู่ก็ได้ ถ้ามันไม่เจ็บนะ แต่ถ้าเจ็บอะก็ต้องเปลี่ยนก็คือเอาจริงๆคือเรื่องเจ็บเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากพูดซ้ำอีกทีนึงแรงดูดเครื่องปั๊มนมที่ได้มาตรฐานเครื่องมือแพทย์นะคะต้องไม่เกินสองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรประหลอดแล้วก็
ค่ะ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเกิน แล้วก็ทำให้หัวนมคุณแม่บาดเจ็บ อันนี้ต้องมาแก้ให้ตรงจุดก่อนเนาะ
ใช่
<chuckles> ไม่ใช่
ใช่
โอเคยังทนปั๊มอยู่
ใช่
แล้วก็เอาใช้ปั๊มมืออีกข้างหนึ่ง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่เราเจอกันเนาะพี่เก๋ คือถ้าบาดเจ็บหัวนมแตกตลอดเวลา
ค่ะ
อย่างเงี้ย มันเป็นไปได้น้อยมากที่จะให้นมลูกแบบได้ยาว
ค่ะ
ๆ เพราะว่าวันหนึ่งก็จะทนความเจ็บไม่ไหว
ค่ะ ค่ะใช่คุณแม่เช็คได้นะเครื่องปั๊มนมหยิบขึ้นมาข้างใต้มันจะมี label นะคะมันก็จะเขียนแบบรุ่นเล่นอะไรไปมันจะต้องมีคำว่า ซี อี เนาะแล้ว ซี อี ต้องมีเลขสี่ตัวศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นตัวบอกว่าเครื่องนี้ได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานตรวจสอบแล้วนะคะว่าแรงดูดไม่เกินมาตรฐานความปลอดภัยของเครื่องมือแพทย์ของยุโรปเนาะพูดไปพูดมาจะบอกว่ามันเหมือนวัคซีนน่ะใช่ไหมคะคือถ้าเราแบบเหมือนกับว่าเลือกอันที่แบบทั่วโลกเขาเทสแล้วเขายอมรับอะมันก็จะแบบปลอดภัยมากกว่าที่เราจะแบบเหมือนกับว่าเอาแบบ
ค่ะ
location แถวๆนี้เนาะ <chuckles> ที่รับรองกันเองอะไรอย่างเงี้ยเชียร์กันเองอย่างเงี้ย
<chuckles> อะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกเนาะว่า
<chuckles>
ตัวเครื่องปั๊มนมอะค่ะ ที่พี่เก๋พูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ซี อี อะ ก็เป็น เป็นมาตรฐานที่อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงเนาะ
ค่ะ
ถ้าคุณแม่สนใจเรื่องนี้อาจจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยก็ได้เนาะ
ค่ะ
ยังไม่ต้องเชื่อเราทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่ทางยุโรปเนี่ยเขารับรองจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
มาเรื่องของการเลือกซื้อเครื่องปั๊มมือ อย่างเงี้ยค่ะ เครื่องปั๊มนมแบบมือ
ค่ะ ค่ะ
พี่เก๋มีคำแนะนำให้คุณแม่ที่
ค่ะ
อุ๊ย อยากลองจังเลย เห็นคนอื่นเขาปั๊มได้เยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากจะลองซื้อมาเทส <chuckles>
ก็ อยากอยากซื้อเอาจริงๆก็ต้องเชียร์เลยนะ <chuckles> อันนี้แอบขายของถ้าพูดถึงเรื่องปั๊มมืออะจริงๆสมัยก่อนมันจะมีเอเวนต์เนาะเอเวนต์มันก็จะแบบเป็นแบบ
<chuckles> ค่ะ
จะบอกว่ารุ่นรุ่นตอนที่พี่เลี้ยงลูกอะเอเวนต์นี่ก็จะแบบฮอตฮิตมากเลยแบบปั๊มมือเนี่ยต้องเป็นแบบต้องเป็นของเอเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดีจริงๆมันก็จะมีแบบซิลิโคนกลีบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยช่วยนวดเต้าไปด้วย
อืม อา
ก็อันนึงสมัยก่อนนะขนาดเป็นปั๊มมือก็ยัง สามสี่พัน เนาะ
โอ้โฮ นี่แพงกว่าสมัยนี้เยอะเลย
อ่า อ่า เออแต่พี่มองไม่เห็นแล้วมันก็ไม่ฮิตแล้วมั้งไม่รู้ว่าใครไม่ไอ้นั่นเขาก็คนเขาก็ใช้เนเจอร์เนเจอร์ก็พอใช้ได้นะแต่ว่า
อืม
ก็ยัง <coughs> ถ้าถ้าเลือกได้เนาะขยับอีกนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
Ardo เนี่ยมันเนเจอร์ก็ประมาณสักห้าหกร้อยเนาะ Ardo เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมคือมันดีตรงที่ว่าคันโยกมันจะยาวแล้วก็ถนัดมือซ้ายหรือถนัดมือขวาก็ใช้ได้แล้วมันจะแบบเหมือนผ่อนแรงมากคุณแม่ที่แบบเหมือนกับว่าตัว
ค่ะ
to go นะเราจะแถมจะแถมไอ้ชุดที่แบบเหมือนกับเนี่ย combi kit อะที่ไปเปลี่ยนเป็นปั๊มมือได้ด้วย
ค่ะ
คนแบบไม่ได้สนใจไม่ได้ใช้แล้วก็แบบมีวันหยิบมาใช้เฮ้ยทำไมมันดีอย่างนี้ <chuckles> ก็ปั๊มกันสนุก
<chuckles>
พี่ต้าโค้ชนมแม่ไอ้ลำลูกกาเนี่ยเอาขายปั๊มมือแบบแบบสนั่นมากเลยถ้าจะเอาปั๊มมือนะก็แนะนำเป็น
อา
Ardo เอาจริงๆดีจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่หน่อย โคชพี่หน่อย โคชของเราเองที่ ที่เลิฟ Ardo มาก
ค่ะ
ๆ ก็คือ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่หน่อยเพิ่ง เพิ่งไลฟ์ไปเนาะ เรื่องของแบบปั๊มมือมันช่วยชีวิตพี่หน่อยได้เยอะจริง
ค่ะ
ๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นตัวกำหนดวินัยด้วยค่ะพี่เก๋ตรงที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ย อยากจะแว็บออกไปช็อปปิงแป๊บหนึ่ง อ่ากลัวว่าจะตกรอบไม่ตกรอบ
อะฮะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามีปั๊มมืออยู่ในรถ หรือว่าเอาใส่กระเป๋าไป อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่มีข้ออ้างเนาะในการที่จะไม่ปั๊ม <chuckles> แล้วก็ไปแอบหามุมปั๊มได้
ค่ะ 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 <chuckles>
กลายเป็นว่าตัวปั๊มมืออะค่ะ เอ่อ เขาเรียกว่ามีไว้อุ่นใจ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้คุณแม่ลองนะคะ
ค่ะ
จริง ๆ ปั๊มมือก็มาลองได้ที่ร้านนมแม่ก็มีให้ลอง
ค่ะ ค่ะ
ลองได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ แล้วก็จริง ๆ ก็ควรมีทุกคนจริง ๆ อะ มันเป็นตัวช่วยชีวิตอย่างที่บอก
<chuckles>
เพราะว่าปั๊มไฟฟ้ามันก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ มันก็แบบอาจจะมีปัญหาที่มันแบบต้องเซอร์วิซ ต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะใช้ได้
ใช่
ก็คือถ้านมเต็มเต้าอะ นมเยอะ มั่นใจว่านมเยอะอะ ก็ไปซื้อปั๊ม ถ้าสมมุติว่าเครื่องใช้ปั๊มไฟฟ้าแล้วใช้ไม่ได้ ก็ไปซื้อปั๊มมือมาลองได้เลยนะคะ
อืมแล้วก็ลองอย่างที่พี่เก๋บอกเลยซ้ายขวา
แต่ถ้าสมมุติว่าใน อาใช่ แต่ถ้านมไม่มี
อืม
ใน น ในเต้าไม่มีนมเนี่ย คุณแม่ต้องไปหาสาเหตุก่อนว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็กระบวนการกู้น้ำนมอะควร
อืม
<tsk> ควรมีคนที่แบบช่วยดูแลเนาะ เป็นโคชนมแม่ อาจจะไม่ใช่โคชนมแม่ก็ได้นะ แต่ต้องเป็นคนที่เขาเคยกู้นมมาก่อนน่ะ คุณแม่ไปตามหาเขาเนาะ
อืม
เป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ แล้วก็ทำตามเขา แล้วก็ ก็จะช่วยได้นะคะ
อืม เพราะเรื่องกู้นม
แต่ประหยัดเวลาก็มาหาโคชนมแม่ของเรา
ค่ะเพราะ
เชี่ยวชาญมาก
เรื่องของกู้นมเนี่ย
<chuckles>
เอ่อ ถ้ามาหาโคชนมแม่ที่ร้านนมแม่เนาะ
ค่ะ
เขาก็จะบอกได้เลยว่าต้องทำแบบไหนเป็นสเต็ปเลย
ค่ะ
แล้วก็ประเมินให้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
คืออันนี้คุยกับโคชพี่ต่ายกับโคชพี่หน่อยเนาะ ก็จะเป็นโคชที่แบบดูแลคุณแม่ที่กู้นมค่อนข้างเยอะอะค่ะ คืออัตราความสำเร็จมัน
ค่ะ
มันไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่าง ก็คืออยากจะให้คุณแม่อะมาหา แล้วก็มาแก้ให้ตรงจุด เพราะว่าบางทีอะพี่เก๋แบบเจอคุณแม่ท่านหนึ่งอะ
ค่ะ
แบบทำทุกอย่างเลยนะ เอาไปฝังเข็ม
ค่ะ
กินยาจีน แบบ โอ้ กล้วยไม้ก็เพิ่งรู้ว่ามันมีวิธีการเยอะ
ค่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เพื่อที่จะกู้นมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเครื่องปั๊มไป
ค่ะ
ห้าหก เครื่องพี่เก๋ คิดเป็นเงินก็เยอะอยู่
ค่ะ
อืมกว่าจะได้มาเจอโคชเรา
ค่ะ เดี๋ยว อีพี หน้าเราคุยกันเรื่องกู้น้ำนมก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะงั้นสรุปว่าตัวเครื่องปั๊มนะคะ
อืม เดี๋ยวโน้ตเอาไว้เนาะ
เครื่องปั๊มนมแบบมือนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ถามว่าเหมาะสมกับใคร ไม่เหมาะสมกับใคร เดี๋ยวกล้วยไม้ recap ให้สั้น ๆ เนาะ ถ้าสมมุติว่านมเนี่ยมีในเต้าเนี่ย
ค่ะ
เครื่องปั๊มมือเนี่ยมันอาจจะช่วยให้คุณแม่จี๊ดได้ง่ายขึ้นเนาะ เพราะเราได้สัมผัส เราได้กำหนดแรงเอง ถ้าคุณแม่ที่ยังไม่มั่นใจนะคะ จะซื้อมาเทสก็ได้ แต่อาจจะยังไม่แนะนำให้แบบเปลี่ยนมาเป็นปั๊มมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็จะมีความเมื่อยเนาะพี่เก๋
ค่ะใช่ <chuckles>
<chuckles> นั่ง นั่งโยกทั้งวัน วันละหลายรอบนี่ก็ โอ๊ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะ ยังไง
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากค่ะ ให้คำตอบได้แบบชัดเจน แล้วก็ตรงประเด็นมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หากคุณแม่ชอบคลิปนี้ ฝากแชร์ให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆฟังด้วยนะคะ คุณแม่สามารถติดตามความรู้เรื่องนมแม่ได้ที่ YouTube Spotify และอย่าลืมติดตามเพจโค้ชนมแม่ ร้านนมแม่ และ Ardo Thailand ถ้าคุณแม่ต้องการพูดคุย ติชม หรือต้องการคำแนะนำเรื่องนมแม่ ส่งข้อความเข้ามาได้ที่เพจโค้ชนมแม่ได้เลยค่ะ